ขอถามเรื่องเหตุผลหรือเหตุการณ์ที่ทำให้อยากเริ่มคอสครับ
เหตุการณ์ที่อยากให้ทำเริ่มที่ทำให้เริ่มคอสอะเหรอคะก็ มันก็หลายเรื่องอะพี่แต่ว่า หลักๆก็คือชอบตัวละครมากถ้าคือตัวไหนที่ชอบมากก็คือแบบว่าจะพยายามหาชุดนั้นให้ได้เลยหรือไม่ก็สั่งตัดเลยเพื่อแบบว่าแบบให้เราได้คอสตัวละครที่เราชอบได้สวมบทบาทเป็นตัวละครที่เราชอบจริงๆ
มีสิ่งที่ชอบหรือประสบการณ์ที่ได้จากการคอสที่อยากเล่าไหมครับ
ประสบการณ์ หนูไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าที่ไปมาทุกงานก็คือแบบว่าดีหมดเลย
อ่า มีเรื่องที่อยากแนะนำกับคนที่เขาอยากคอสเพลย์หรือเป็นคอสเพลย์มือใหม่ไหมครับ
เรื่องที่อยากแนะนำก็ ถ้าชอบถ้ารักในการคอสเพลย์ก็อยากให้แบบว่า เปิดใจกับมันเลยคอสได้เลยแบบว่าเป็นตัวของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ แต่ว่าจะต้องแบบว่าอยู่ในกฎเกณฑ์นะคะแบบ <chuckles> ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรืออะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
มีช่องทางการติดตามหรือว่ามีผลงานที่อยากฝากไหมครับ
ถ้าช่องทางการติดตามก็จะมีเฟซบุ๊กค่ะแบบ Gracely Grace ค่ะ
ขอสะกดด้วยครับ
Gracely Grace ค่ะ
ขอบคุณครับ